วีวิทกระดกระตะกะตะกิดบัตวีวิทกระตะกะตะกิดมัดวีวิทกระตะกะตะกิดมัดกระตะ Happy New Year วีวิทกระตะกะตะกิดมัดวีวิทกระตะกะตะกิดมัดวีวิทกระตะกะตะกิดมัดอัต Happy New Year วีวิทกระตะกะตะกิดมัดวีวิทกระตะกะตะกิดมัดวีวิทกระตะกะตะกิดมัดอัต Happy New Year วีวิทกระตะกะตะกิดมัดวีวิทกระตะกะตะกิดมัดวีวิทกระตะกะตะกิดมัดกระตะ Happy New Year เฮ้ยเมื่อไหร่พ่อจะโตสักทีนะ
หนูหนูนั่งก่อนนะ เดี๋ยวติดให้ อยากติดน้ำติเอ๊บเอ๊บอันนี้เป็นรูปกวาง กวาง กวางติดฝั่งไหน กวางติดฝั่งนี้ แอบไปเอาติดฝั่งนี้ก็ได้ปึ๊บได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวหยิบอ่าหมวกติดข้างบน อันนี้ติดตรงนี้คึบได้ไหม ติดไหม อยู่ไหม แล้วก็ อุ้ยข้าวเจ้าข้าวเจ้า พังเลย เอาสากเอามา เอามา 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 เอาติดให้คนละตัว เออเออเออติดให้คนละตัว อ่า คนละตัว คนละตัว เฉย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 กล้องมาดูนี่ เฉยเฉยอืมเออ น่ารัก น่ารัก ข้าวสากข้าวสากข้าวสากมา ติดให้คนละตัวมาห่างมาห่างมา เออของเหนียวติดแล้ว ของเหนียวติดแล้ว ของเหนียวติดแล้วสากมาอ่ะเงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมา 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 เออสากติด มันมีกวางด้วยหนูติดอันไหนอีก <laughs> ก็หนูขอติดอันนี้เป็นซานตาคลอส นี่ซานตาคลอสอ้วนวันนี้ซานตาคลอสเดี๋ยวขอติดซานตาคลอสก่อน เอาเจ้าเจ้าเจ้าก็อยากติดซานตาคลอสเอาเจ้าติดซานตาคลอสหายไปไหนแล้ว เอ้าพระเจ้าสะบัดหายไปไหนแล้ว มันพังเลย อย่าสะบัด อย่าสะบัด สะบัดมันก็พังอะสิ อยู่เฉยๆอย่าสะบัด อย่าสะบัดอย่างนี้ เก็บไว้อย่างนี้ เข้าไหม ของอ้วนล่ะ อ้วนงอมันงอลงอ่ะ อย่างนี้นะ แล้วของอ้วนมันมีอีก ผมมันมีหลายอัน อันนี้มันเป็นกวางปะใช่ไหม อันนี้กวางทำไมท่านถ้าไม่มีเขานี่หมาเลยนะทำไมเขาทำมาแบบนี้วะ ติด ติดตรงไหนดี นี่มีไฟแล้ว ของอ้วนก็ติดหลังหลังคอนะ นี่สองอันให้อ้วน เอ้า ไฟดับ เปิดไฟให้อ้วนก่อน เอ้าไฟไม่ติดอ่ะ อันนี้ไฟไม่ติดอ่ะอ๋อติดแล้วติดแล้ว โอ้ อันนี้เป็นกิฟนะ อันนี้เป็นกิฟ แล้วก็ อันนี้เป็นกวาง กวางติดไฟนะ ติดให้อ้วนตรงนี้ ครับอ่า อ้วนเป็นสองอันแล้ว แล้วก็ อันนี้ไม่มีไฟ เนี่ยดูเราเราจะมาดูอันมีไฟก่อน อันนี้มีไฟไหม อันนี้มีไฟ อ๋อมันจะต้องดึงอันนี้ออกก่อนนะ เป็นสลักด้านหลัง ปึ๊บ อันนี้เป็นดาวนะครับ นี่เป็นรูปดาวนะฮะ มีไฟ เออ ก็จะต้อง ติดไป ของตัวอ้วน อึ๊บ อ่า ขนก็ยิ่งมีน้อย อืม <laughs> เออ ซันตาคลอส แล้วก็มีกี่ดาวมีดาว มีดาวอีก มีดาวอีก นะครับ เราก็จะติด อันนี้เป็นดาวสีแดง กดเปิดไฟได้ไหม เปิดไฟได้ เดี๋ยวนะ เปิดไฟ เออ ฮึบ จะติดให้ บนตัวเขาอ้วน ขนยิ่งสั้นๆอยู่ ติดได้ ติดได้ แก๊บ อ่า ได้อยู่ นี่ ติดแล้ว <laughs> มีไฟด้วย ขอเจ้า ยืมให้อ้วนก่อนนะเจ้านะ นี่เป็นรูปซันตาคลอสนะครับ ติดให้อ้วนบนตัวอ้วน อึ๊บ <laughs> มีอีกไหม อันนี้เป็น อันนี้เป็นกวาง แต่ถ้า แต่ถ้าไม่มีเขาก็จะเป็นหมา พอมีเขาปุ๊บเป็นกวางเลย เราจะเรียกว่าเป็นหมามีเขา นะฮะ กดเปิดไฟได้ไหม อันนี้ อ่า เปิดไฟได้ ปุ๊บ ขนมันสั้นอ่ะ มันจะต้องแบบแทงเข้าไปแล้วดึงออกมาข้างหน้านิดนึงปึ๊บ ก็อดซิลล่า <laughs> ชอบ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  สนุกดีอันนี้สนุกดี ปึ๊บ นี่หมวกปะ หมวกเขาเจ้าเขาเจ้าใส่หมวกได้เขาเจ้าใส่หมวกได้เดี๋ยวเขาเจ้าลองใส่หมวก มีไฟอีกไหม อันไหนที่มีไฟอีก ไฟหมดแล้วเหรอ อันที่มีไฟอยู่ไหนอ่ะ โอ้อันนี้มีไฟ อันนี้มีไฟ ถอดให้หน่อย เดี๋ยวอันมีไฟเนี่ย ให้พ่อกับลูกเนี่ย อันนี้มีไฟนะ มันจะได้ดูเป็นพ่อลูกนะ เดี๋ยวสองอันเนี้ยให้พ่อกับลูกใส่ เหนียวเหนียว ขอยืมอันนี้ก่อนนะ หนูขอยืมอันนี้ก่อนนะ บนหัวหนูอะ โอ้ ขนติดป่ะ ให้อ้วนก่อน <laughs> ชอบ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  นี่ให้อ้วนก่อน ปึ๊บ มันแบบต้องแทงเข้าไปแล้วดึงออกมาข้างหน้าหน่อยนะ เดี๋ยวขนเพราะขนอ้วนมันสั้น นี่ โอ้โห น่ารักเลย คิดมัดคิดมัด แล้วก็ อันนี้ให้ข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเจ้าข้าวเจ้ามีไฟด้วยนะ อันนี้ผมจะให้ข้าวเจ้านะ นี่ อันนี้ให้พ่อ อุ๊บอุ๊บอ่า เดี๋ยวนะเจ้า ของเจ้ามันต้องต้องแทงมาด้านหน้านิดนึง อ่า แล้วก็มีขน อึ๊บโอ้ยโอ้อ้วนอย่าพลิกตัว อ้วน อ้วน อ้วนพลิกตัวมันก็เอียงสิเพราะไม่ได้ติดกลางลำตัว อันนี้ให้ข้าวเหนียวก่อน เดี๋ยวอันนี้ให้ข้าวเหนียวก่อน ก็เหนียว เหนียวติดติดติดหมวกหน่อยลูก เหนียวติดหมวกหน่อยนะ ฮึบ อึ๊บ หลีท่อมากเลยลูกเอ้ย ของอ้วนมันต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะ มันต้องติดใหม่ ขนตัวเองก็ยิ่งสั้นๆอยู่ อ้วนมันมี มันมีกิฟด้วย ติดตรงนี้ ข้าวเจ้าเนี่ยน่าจะใส่ Merry Christmas ได้นะ เพราะมันเป็นคริสต์มาส เฮ้ย เท่ว่ะ เท่ว่ะ หยุด เงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมา ผมว่าข้าวเจ้าอาจจะไม่ชอบก็ได้ Merry Christmas ข้าวเจ้าอาจจะชอบ หมวกซานตาคลอส เฉยๆ อันนี้ อันนี้ดีกว่าไหม อันนี้ดีกว่า แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ติดสองอัน เป็นหมวกมีไฟกับหมวกไม่มีไฟ ชอบไหม ถ้าชอบขอมือ ชอบขอมือ ชอบขอมือนั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน โธ่ ผมว่าเขาจะอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ แต่เขาสากเนี่ย ผมว่าเขาสากชอบร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนลูกเหนียว ลูกเหนียวนี่นะ น้องเหนียวน่าจะชอบมากเลยนะ ชอบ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  เหนียวชอบ เหนียวชอบ ส่วนตัวที่ชอบที่สุดของวันนี้นะ ยกให้ก็อดซิลล่าแล้วกัน <laughs> เออ
Merry Christmas นะคะทุกคนดูสากน้อย โอ้พ่อก็ติดนึกว่าล่ะนึกว่างานจะไม่อัปมงคลเอ้ยนึกว่านะงานไม่ดีงานสีดำดู มีไฟวิบวับวิบวับวิบวับเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นกวาง กวางที่แบบว่าหมามีเขาอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นกวางเลนเดียวนะคะ ขับสวนไม่ได้นะคะ มีดาวเขียวดาวแดงแล้วก็มีซันตาคลอสทำไมปีนี้เธอเหมือนซันตาคลอสเลย น่ารักเหรอไม่ใช่อ้วนจ้า อันนี้ก็เป็นกวางนะ ส่วนนี้เป็นต้นคริสต์มาสนะ รวมๆแล้ว เป็นข้าวสากเอง โอ้โห เรียงยาวมากเลย สำหรับปีนี้มาเรียกขึ้นมานะมาเรียกขึ้นมานะ
ข้าวสวยทำไมกัดข้าวเจ้าวะ อีสวยตกมั่นวะ
หมาบ้านนี้ชอบทะเลาะกันนะหมาบ้านนี้ชอบทะเลาะกันสำหรับปีนี้มาเรียกขึ้นมานะ วีวิทวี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 วิทวัดวีวิทวีวีวีวิทวัดวีวิทวีวีวีวิทวัด Very happy new year วีวิทจะได้วิทวิทควิดวันวีวิทจะได้วิทวิทวิทควิดวัดวีวิทจะได้วิทวิทวิทควิดวัด and happy new year เอามาอีกรอบนะวีวิทจะได้กระจกวัดจะควิดมันดีวิทกระจกกระจกกระจกวิดมันดีวิทกระจกกระจกกระจกวิดวัดไปแต่ Happy New Year.